อ๋อ จ๊ะเอะเอามาฟังเสียงอันทรมานอีกรอบนึงครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย โอ้ย ทั้งเว้าทั้งขวด ทั้งขวดทั้งน้ำลายแตก <laughs> เฮ้ย อ่ะ ปวดแล้วพี่น้องปวดแล้ว กราบสวัสดีงามครับพี่น้องปอกับผมอีกแล้วนะครับกับป๋าเชาถังเช่านอกเขตเทศบาลครับมื้อนี้ มีเมนูดีๆมาฝากมาตอนคือเก่าเส้นเคยครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นตำบักฮวงสูตรป๋าเชาเองนะครับตำเองกินเองนักเลงพอ อันนี้ก็สิเป็น ยกไปยังหนองมันสิเฮีย สมพักแปลนนะครับสมพักแปลนมีหอดลูกโดดนะครับลูกโดดพ่อโดดแม่โดด คันผู้ใดกิน แล้วตัวนี้ก็จะเป็น กระดูกตาบสวงนะครับทอดกระดูกตาบสวงหมู ทอดกระดูกตาบสวงหมู <laughs> ว่าทั้งหมดทั้งน้ำลายแตกทิปเก่ากับทิปเก่าแหละครับพ่อขาย <laughs> หาลางคนก็ติถามเนี่ยเนาะ กระดูกกระดูกตาบทอดกระดูกตาบสวง กระดูกตาบซ่วง หมายถึงอะไร กระดูกตาบสวง ก็หมายถึงว่ามันเป็น ซี่โครงหมูซี่โครงหมูครับเอาง่ายๆว่าซี่โครง ซี่โครงหมู ซี่โครงหมูทอด <laughs> บอกสงงเลยกระดูกตาบสวงกระดูกกระดูกก็คือกระดูกตาบสวงหมายถึงช่วงนี้ ช่วงนี้คือตาบตาบสวงก็หมายถึงเอวนะครับสวงหมายถึงเอว <laughs> เงืดภาษาดีเงืดภาษาเล่าบ้านเฮาฮาลองคนฟังกันที่บ่เข้าใจอ่ะก่อนกินข้าวพี่น้องถั่งเช่าหนึ่งแคปซูลเพื่อสุขภาพและผิวพรรณดีๆจากภายในสู่ภายนอก <laughs> โปรหนึ่งแถมหนึ่งจ้าซื้อหนึ่ง แถมอีกหนึ่งจ้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะจ๊ะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ มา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 พี่น้องบัดนี้เนี่ย เอาคำแรกแหกมันขอซะเถอะตาบสวงก็บ่สนใจแล้วกันมีอันนี้ <laughs> สมพักแปนพี่น้องสมพักแปน นี่คือลูกโดด สมพักแป้นบัดทีนี้โอ้ย โอ้ยแซ่บ ซี่โครงหมูทอดหรือ อ่าทอด กระดูกตาบส่วง <laughs> หมู <laughs> ผู้ใดเอิ่นคือปลาเนี่ย กระดูกตาบส่วง <laughs> ตำบักหุ่ง เนี่ยมันขาดบ่ได้พี่น้อง แซ่บคือกัน สมผักไอ้สมผักแป้นกับตำบักหุ่งแซ่บกัน โอ้ย อืม ครับ กับกระดูกตาบตวงแห้งแซ่บ <laughs> โอ้ย อันเห็นกำลังเฮ็ดให้ถามนะพี่น้อง ว่า สิไปเก็บเห็ดฟังลาวมันแปลว่าอีหยัง <laughs> สิไปเก็บเห็ดฟังลาวมันแปลว่าหยังพี่น้องบอกนะ <laughs> กระดูกตาบตวง แซ่บหลายจนบ่อยากเว้าพี่น้องมันแซ่บ <laughs> โอ้ยสุดยอดครับ ใส่กันพี่น้องลูกโดด กับสมบักแป้นโอ้ย เอาไปน้องเอาตามนี้ซะก่อน ขออนุญาตมื้อนี้ ขออนุญาตกินกระดูกตาบส่วงต่อกันมันแซ่บจนว่าอยากเว้าพุ่นละเดียวนี้ <laughs> แถวใดเอิ้นคือคือบ้านป๋าเนี่ยครับ เม่นเขามาเนี่ยเด้อ ซี่โครงหมูแต่อยู่บ้านป๋าเอิ้นกระดูกตาบส่วงหมู <laughs> เอาไปสนใจบ่ว่าสิเป็นเจียวบองทั้งเช่านะครับผสมนะครับคลิกลิงก์ข้างบนได้เลยจ้าขอบคุณหลายๆจ้าขออนุญาตกินกระดูกตาบส่วงหมูต่อกัน <laughs> สวัสดีครับ กระดูกตาบส่วง